สบายดีพี่น้อง เปิดมาก็เห็นเห็ดปวกเลยบ่ กำลังสิแกงเห็ดพี่น้อง เห็ดปลวก แม่ใหญ่แบ่งให้มา เอ้าเห็ดละโงกบ่ อืม เห็ดละโงก เพิ่นแบ่งให้มาพี่น้องหลายมื้อแล้วแหละเฮาบ่ <laughs> บ่ทันได้แกงใส่ตู้เย็นไว้ตลกอีหลีเว้ย เพิ่นล้างให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นเอามา พอน้องมินมื้อเอาเนาะเพิ่นโทรให้มื้อเอา สองสามมื้อแล้วแต่มื้อได้กินเห็ดกันพู้นแหละ แต่ว่าเรามีแนวกินแล้วบ่ได้เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ อืมดอกมันใหญ่หนึ่ง โพดโพมักโมมักแตง โดย โดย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  หมอหน่อยไปบ่ หมอหน่อยเนาะพี่น้องเผื่อมันโยก ผักติ้วใส่ผักติ้วได้ผักติ้วหน่อยหนึ่ง ไปนึงไปนึง
โยกไปลูก
พอดามาแล้ว
ไปเผาในสวนน่ะ เผาแล้วก็จักตั้ง นั่งกินนั่งกินกันไปเนาะ
ผักติ้วบ่พอพี่น้องก็เลยเอาผักอันนี้มาใส่ ใบกระเจี๊ยบ บ้านเฮาเอิ้นสมพอดี หรือว่าพี่น้องเอิ้นสมพอดีคือกันบ่
นางแล้วกินเยอะ นางแล้วก็กินเยอะ
ใส่พริก พริกแห้ง บ่ได้ใส่อิหยังหลายพี่น้องใส่แต่พริก บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อยานาง บางคนก็สิแกงใส่น้ำยานางเนาะ กึบ
ไล่นอกมัน เป็นหมดแล้วหลัง ครับตั้งไปจ้ะ
กำลังเนี่ย กำลัง สิไปกินซุ่มพี่น้องเอ้ย ไปกินซุ่มกับหญ้า
แล้ว
ใส่ปลาแดกก่อน
มาเป่ามา
โอ้ ใส่ผักคุณตู่ลงไปพี่น้อง หอม หมูจอมาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ
ไม่เห็นหลายเลย
บ้าคือเห็ดลายทะยาเอ้ยไปสิกินเลย
เฮ็ดเพื่อชู มาเด้อชู
มาเฮือนมาซ่าน
กินข้าวก่อน
จำจุปลา กินเห็ดปวกประถาดจำจุ
ไป เอา
ลงมานะเนี่ย
นี่
แกงเห็ดปวกจำจุปลา
ปลาพี่น้องไม่แต่เนี้ยแซ่บ
เกินเกินเกิน
ๆไอ้มอนนะ
อัดไว้ซะก่อน
นัดเลี้ยงดิ
ยาพูดไงเห็นยังก่อน
เออ
เขาบ่ทันได้ใส่ดอก
มาอีกมา
เขาเขาบ่ได้ใส่
กินเข้ามาเข้ามา
เขาบ่ได้ใส่
แกงเห็ดปวกไม้ปี
เออ
ได้
ไม่ก็สบายดีกินข้าวด้วยพี่น้อง
พี่น้องมากินข้าวกันเด้
แกงเห็ดปวก
อ
ยามาได้ร้อยหายาพูดขึ้น
เก็บเห็ดปวก
ปิ้งปลาทำปลา
สวัสดีพี่น้อง
กันจุแม่
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องมาเนี่ย
กินข้าวเช้า
อาหารหลายขนาด มีกระจำป่าปิ้งป่า
ไม้ปีป่ะเนี่ย
ฮะ
ไม้ปีแกงเห็ดปวก
กินไม้
มาทางลุงไง
เอาอันไว้ไปหาอันนี้นะ
เอามาแต่น้ำไม่ใหญ่เพิ่น
อุ้ย
กินนะ
เขาในดองเขาซื้อ
ไม่ไม่ไม่
กินแล้วไม่ยังกินแล้วนะ
เห็นไหม
ขึ้นมาอีร้อย
ยำข้าวเนี่ย
แม่มิ้นกินแล้วบ่นี่
กินกิน
กินแล้ว
มาพี่ไม่มา
เอ๊ะแต่ว่าถ้าไม่อยากแต่ว่า
แกงให้ขวบมันมันจะดอกง่าย
ยำข้าวนี่จ้ะ
เอาเข้าปะ
ปิ้งปลาให้ลูกหน่อยกว่า
ๆน้องเขา
เอานี่แนวกินพวกนี้มาจองอะไรเอายังไปหายำพุดแม่ดอนพวกนั้น
ที่กระบะเนาะด่ากระบะหาเอาอะไรยังให้มัน
มากินคือกัน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
ไปยังอีละเนี่ย
กินข้าวเช้า เอามาให้เลย
ไปหา
มันน่ะลืมอันนั้น
ป้าป้า
ร้อยอยากมะม่วงบ่คันอยากก็ลอก
พ่อโม่วะ
ลอกเป็นบ่
แล้วไปเอากระเทียม
สิกินบ่ลอยคอยเอาหายำพุดเลย
กินกูก็สิกินมือบ่
เนี่ยเราไปเอาอีกบ่เนี่ยปลานะ
อืม
ลองทงกู
อืม
น้ำให้ร้อยเลย
ความตรงมันเนาะ
เป็นชามเรานะ
เป็นชาม
ทงเท่าไรก็
ตัวปลาน้อยนะหกสิบ
ฉันบอกปลาน้อยนี่แหละ
ปลาใหญ่น่ะแปดสิบ
ปลานี่นั่นเอา
ปลาใหญ่นะร้อยหนึ่ง
ตรงละร้อยปลาใหญ่นะ
อืม
เพลงตาย
ทำได้ทำสองทำนิ้วนี่
นั่นดิ
ได้
เด้นั่นนั่นนะ
ตัวใหญ่เราก็เลือก
กินปลานิ่นบ่
เอามาแม่นี่
พ่ออยู่ดอกแม่ได้ใช้
ยังบัดนี้
ยังปะ
บ่ได้กินดอก
เอากระเทียมมันมาผัดบ่ได้กระเทียม
มึงไปเอาอีอ่างแล้วกูจะว่าซื้อแน่
ไปแบบ
ไพ่ประสาทนั่นกูว่า
มักลืมวะ
กินกินอ้าวให้ป้อนบอก
บ่ บ่กิน
อืม
กินมะม่วง
เพราะ
โอ้อยากกินกัน
มาไม่จับกันละ
เริ่มน้อยนะ
กระโดดมันจะไม่งาม กระโดดแม่งขนม
เริ่มน้อย
เขาจะกินใบกอกนะมี
เนาะใบกอก อาจารย์จะใส่พวกบอก
เอา อยู่ทุ่ง
บ่ปรุง
น้องเหรอ
ไก่เงินผลบักง่ายขึ้นง่ายขึ้น
อ้ายยังเขาบ่ซื้อแล้ว เริ่มน้อย
น้องกล้อง
อืม
ใส่ปากไปท่านแล้ว
น้องกล้องบ่
แช่ไว้อยู่ในน้
พ่อมันก็เป็นร้านข่อย
อืม
มันก็เป็นร้านอีร้อย ที่ห้องอ้างมือไอ้ปุ๊
ำฮะ
กล่องละ ลืม แล้วขอวันอาทิตย์ป่ะ
เอาไว้ให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยครับป้า
ดูทำไม
มันถูกไหนเหรอ
ยังข้าวอย่าพูดเทิงมาแกง
ทั้งนะ
มึงอะไรสิเธอ
เทิง
แซ่บขนาดพี่น้อง
นี่ผักเทียม เหลือเด้อ
เพิ่งมาเบิก
มาเด้อไหม
ไม่กินแล้วบ่
ปะมึงเฮ็ดเค็ม
คือเขาเฮ็ดกิน
ปานิด
เขาอีกว่าอีกว่าเนี่ยกำลังเฮ็ดเจาะเฮ็ด
แต่มันเขาได้เนาะ
อืม
ได้ทั้งเงินได้ทั้งกระเดะ
ได้ลายที่หัวเนาะ
โอ้ยเขาเอาไว้ใส่ตู้
ใส่น้ำแข็งไว้ด่ะ
เขากวดด่างมันเจ้าไปป่าหน่อย
ป่ามื้อนี้ก็แม่นเบิ่งละท้องเขาเลือกเอา
หัวทหาร
ตัวใหญ่เขาก็เฮ็ดตรงละร้อย
เขากวดหาดเขาหาด
แล้วหา
เขาจะไปกวดบาทนึงโอ้ย
หรือป่าบวงปะ
อืม
แข็งเฮ้ย
เพิ่นมาจะไปน้ำยาเพิ่น
ไป กล้องแล้ว
เออง่ายไปไหน
ย่าไปเก็บมะม่วง
เอาอีกไหม
เพิ่นไปไป
อย่าอายนะอย่าอายก่อน
เอาแม่นี่มาเอาปั้นเขาให้ร้าน
แม่ก็บอก
กินบ่เขา
เอามาทำ
กินบ่บ่กินบ่
เล่นน้ำมิ้นไหม
กินบ่มะม่วง
ที่ไหน
กินบ่มะม่วง กินยังช่างทานอะไร
นั่งอยู่จ้ะ
เนื้อเนื้อต้มหัวมันสดหัวมันเฮ็ดไปแล้ว
เล่นมินกินข้าวกินบ่
มากินข้าวแล้วเอามิ้นมา
แม่
ไอ้โน่ก็ไปอยู่ช่างไอ้โน่จะไปใช้
เนี่ยขนาดนี้เนาะ
อืมไปกินแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดปวกไม้ปี
อืมกินไม้ปีเห็ดปวกง่ายเอาบ่เขา
ม่วงเนาะนะคะ
เอาบ่เขา
ไม่ใช่หรอก
นี่มันกินบ่
บ่กิน
กับลุงคำบาง
เอาเฮ็ดแนวคือขมบ่
จากมาว่า
เฮ็ดอันนี้มาได้ไงเออเฮ็ดตีนอันนี้
ตีลูกเทียน
เราลงตั้งแต่ดึกดึกหาอะไรอ่านอย่างคือว่าแล้วเนาะเขาเราเทียบทหาร ไปน้ำทหาร ได้
สองร้อย
ลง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 
คงพอเท่าเคยเคยเคยท่าน
อืม
ลงลง
เคยไปทหารก็เท่าทหาร เท่ากับกองร้อนเนาะ คำบะ
เพราะว่ามันทำสกอก้า
จะเห็นละ
กล่องบอก
จักมา
นี่มาเอาน้ำร่องมินไหม
น้องยังบ่เห็น
มาเปิดมินไหม
อะไรนะ
ถามข่าวป่าอำเภอแล้วจัง
อืม
คนขี้ดื้อเอ้ยอยู่บ้านก็อยู่เพราะว่า
ไปอยู่
เด้นั่งอยู่เด้อ
ลงตัวเข้าไป
นั่งกินเด้อ
ใส่มันได้กินแต่เพื่อ
ใส่กระมินเด้ นี่น้องเดียวเลย
กินเลย
วันเลย
ปฏิมเขา
หน้าบ้านไปซะเนาะ
กินแล้วแล้วเนาะ
ไหนยังกินจ้านะ
ป่าเนี่ยเนาะให้แล้วก็เขียดแน่
เขาบอกเลยชื่อแล้ว
มาเลย
เขียดแน่
หาเขา นี่นี่แน่เอาให้
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
นั่งเงี้ยในกล่อง
เป็นพักเสื่อม
ขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี